รูแมนเมเจอร์ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาต ลาห่ำกู้โลก สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอังคาร เป็นวันดี เป็นวันที่มีคุณค่า และเป็นวันที่เกิดผลกับชีวิต เป็นวันที่สดใส มาดูใบ เจ้าพยุง เจ้าพยุงขาวตัวนี้นะครับ เป็นพยุงที่ ได้มาปลูกไว้หน้าบ้าน เถียงนาของพ่อใหญ่รูแมนนี่ครับ ดูใบของเขาปลิก ออกมาหน้า ชื่นบานดูแล้วเห็น เจริญเติบโตทุกวันทุกวันนะครับ แล้วเขาก็ย้อยลงมานี่หน้าบ้านพ่อใหญ่รูแมนนี่พ่อใหญ่รูแมนจะไม่ตัดเขา แต่พี่น้องเข้ามาในสวนพ่อใหญ่นี่เข้ามาแล้วก็ มีดตัดซะเออ ถ้าเห็นแล้วก็จะปรับ สักทีพวกนี้ ก็รู้รู้อยู่พ่อใหญ่รูแมนหวงต้นไม้รักต้นไม้ เข้ามามือไว เด็ด ใบไม้ของพ่อใหญ่รูแมนเสีย นั่นแหละครับ ก็พ่อใหญ่ก็น่าจะรู้ว่าพ่อใหญ่รักต้นไม้นะต้นมะม่วงนี่ครับ อันนี้ต้นมะม่วงอกร่องอกร่องนะครับกินแล้วก็ ถ้าสุกแล้วก็ กินเป็น เขาเรียกข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องนี่ก็ รับประทานก็น่า อร่อยนะอร่อยหรือลำดีมากนะครับ พ่อใหญ่ก็ปลูกไว้เถียงนาพ่อใหญ่นี่ก็ต้นหนึ่งก็ออกลูกแล้วยังไม่ได้ถ่ายทำคอนเทนต์เลย เดี๋ยววันหนึ่งจะไปทำมะม่วงอกร่องต้นนั้นให้ดูหน่อยนะ ที่เถียงนาของพ่อใหญ่รูแมนนะครับ อันนี้ก็ชีวิตที่ มันมีความสุขมากนะครับมีความสุขมากเลยทีเดียวได้เห็น ใบไม้นี่ครับเห็นใบไม้อะไรนี่มีความสุขมากเลยทีเดียวนะครับ นะครับดูมันย้อยเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ เอออะไรอะไรก็ดูดี น่าดูมากนะครับนะ เขตนี้ก็เป็นถนนหน้าบ้านของพ่อใหญ่รูแมนเนี่ยครับหน้าบ้านของพ่อใหญ่รูแมนถนนสัญจรของ พี่น้อง ในหมู่สิบเอ็ดหมู่หกก็สัญจรกันถนนสายนี้สายเดียวกันไป ทุ่งไปนาไปหาปูหาปลาหา อยากหากินถนนสายนี้เป็นสัญจรไปมา อย่างสะดวกสบายนี่ครับ ต้นพยุงของพ่อใหญ่ก็เลื้อยออกมาคุมถนนของเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรถ้าเขาบอกว่าให้ตัดพ่อใหญ่ก็จะตัดนะ แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้ตัดนะมันคลุมถนน มันก็ไม่ได้ ทำอะไรให้เสียหายนะก็ทำให้คนเดินไปมาเย็นนะ ถ้าเขาบอกให้ตัดพ่อใหญ่ก็จะตัดแต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ตัดนะครับ ดูนะครับดูครับพี่น้องดูครับดูกันอย่าง มีความสุขเลยทีเดียวนะครับนะอ่า อย่างนี้มดส้มมดแดงนี่นะอืม มดส้มมดแดงนี่พ่อใหญ่มันขึ้นใบสูงต้นพยุงมี มีมากมาเลยครับมีเป็นสิบเป็นซาวลังเลยครับ ถ้ามาชิมาแย่ก็จะได้ เป็นเมนูอร่อยอร่อยอยู่นะครับเป็นยี่สิบกว่าลังนะครับลังนี้เขาก็ พ่อใหญ่ก็ล่อเขาออกมาเอาอาหารเอานมเอา น้ำหวานมาให้เขาเขามาทำรังนะครับ มาทำรังต่ำๆนี่นะครับ มาทำรังต่ำๆมันสูงพ่อใหญ่ฉีไม่ได้อยากให้เขามาทำรังต่ำๆเขาก็มานะครับ มานะ เขาทำรังต่ำๆพ่อใหญ่ก็จะพร้อมที่จะกิกินได้เนี่ยมีน้ำวันนี้ไม่ได้เอาน้ำหวานให้เขา เขาชอบทำน้ำหวานทานน้ำหวาน น้ำรูบอยเนี่ยนะครับ ใส่กวดแดงๆมากันมากินเต็มที่เลยนะครับ โอ้นี่มาดูมาดูครับมาดูไอ้เจ้าไก่นี้ก็ออกไปเล่นถนนไอ้เจ้านี้พาลูกจะเล่นกลางถนนรถมาจะเหยียบมั้ยหรือไม่อ่ะ อันนี้เจ้าแก้นะครับเจ้าไก่แก้ตัวนี้เป็นลูกไก่ป่านะครับเนี่ย แม่เขามาสมพันธุ์กับไก่บ้านกับลูกเขาใหญ่เขาโตใหญ่นะครับ แต่จริงๆเชื้อเขาเชื้อไก่ป่านะครับเชื้อไก่ป่า อ่าดูกันรอบๆมีอะไรอะไรก็ให้พอดูนะครับเป็นอะไรที่จะ สะดุดสายตาของพี่น้องนะก็ดูกันได้ดูกันดีเนี่ยลังมันน่าลังเล็กๆน้อยๆเนี่ยลังไข่มดแดงเนี่ยครับ <laughs> เอออันนี้ก็อาหารของมดแดงนะครับเขาชอบกินไก่ ไก่น้อยตายก็มาแขวนให้เขาไปกินเนี่ยเขาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขา ด้วย อาหารเป็นโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับพี่น้องโอ้ ครับวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณที่ยังชมยังพอกับ เอส ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกอันนี้เป็นเขต บริเวณเถียงนาของพ่อใหญ่รูแมนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ